สำหรับในตัวของ Nissan Note นะครับ มีฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือโหมด Mirror นะครับ ก็คือการฉายภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ขึ้นมาอยู่ในจอนี้นะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องต่อสาย ไม่ต้องใช้สายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรากดปุ่ม Home ตรงนี้นะครับ ปุ่มหน้าปุ่ม Home ตรงนี้ก็จะปรากฏหน้าจอนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากดนะครับไปที่เครื่องเล่นวิดีโอนะครับผม กดไปที่เครื่องเล่นวิดีโอ แล้วก็ไปที่โหมด Mirror Cast นะครับ Mirror Cast อ่าตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นว่ากำลังเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยมาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ของผมใช้ Android นะครับ ก็ไม่ต้องลงแอปใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่ถ้าเป็น Apple นะครับ ก็อาจจะต้องลงแอปนิดหน่อยนะครับผม อ่า ก็มาที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนมานะครับ จะมีโหมดที่เรียกว่าฉายภาพนะครับ แล้วก็กดฉายภาพเข้าไปนะครับ เขาก็จะสแกนหากันเองนะครับผมกำลังสแกนหาอุปกรณ์นะครับ หน้าจอของรถก็จะบอกว่ากำลังรอการเชื่อมต่อนะครับ อ่า ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เจออุปกรณ์หน้าจอเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเข้าไปนะครับ โอ้โอเคนะครับ รอการเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งนะครับผม เขากำลังเชื่อมต่อซิงค์หากันอยู่นะครับ ก็กำลังหมุนนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้นานมากนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ อ่า ก็ตอนนี้หน้าจอมือถือผมก็ไปปรากฏอยู่ที่จอของ Nissan Note เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า โทรศัพท์มือถืออาจจะอยู่ในแนวตั้งเนาะ แต่ถ้าเราเปิดใช้งานแอปนะครับ ให้เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ play วิดีโอก่อนนะครับ มาแล้วนะครับผม กด play
สีส้มและสีขาวมุกแบบนี้นะครับ
อ่า แล้วก็
ก็จ่ายเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาท
นี่นะครับ
ราคาตัวท็อปจะไปจบที่ หกแสนสองพัน บาทก็ถือว่ายังไม่แพง
ก็ขึ้นหน้าจอ
ตัว หนึ่งจุดสอง วีราคาจำหน่ายห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาท
ตรงกลางได้เช่นกันนะครับ อ่า
หรือตัวเริ่มต้นก็
ใช้งานแผนที่ล่ะ
รุ่น
เป็นยังไงนะครับผม
หนึ่งจุดสองอี ห้าแสนสามหมื่น เท่านั้นเองนะครับนี่
ก็ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูการใช้งานแผนที่นะครับ นี่นะครับผม ก็ อยากจะไปไหนก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ บางทีหน้าจอโทรศัพท์ก็ถ้าเราจะดูผ่านโทรศัพท์อย่างเดียว มันก็จะเป็นภาระนะครับ ในการที่จะต้องหาอะไรมาติด ตรงกระจกหรือว่าด้านหน้าคอนโซลนะครับ ก็ทำให้บดบังทัศนวิสัยนะครับทำให้เรามอง ด้านหน้ารถไม่ชัดนะครับ ก็ ไม่ต้องเกะกะนะครับ เรามองผ่านจอ กลางของรถได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ Google Map นะครับ ที่ผมสะท้อน จากหน้าจอมือถือของผมนะครับ อ่า เป็นไงครับ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมครับสำหรับ Nissan Note นะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีฟังก์ชันที่ น่าใช้มากๆนะครับผม